สวัสดีครับผมป้า Audiocity นะครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าไมค์นะครับเป็นไมค์ USB นะครับเป็นยี่ห้อ Behringer นะครับผมชื่อรุ่นว่า C-1U นะครับเป็นไมค์สีทองอันนี้ครับผมราคาถูกมากนะครับตัวนี้แล้วก็ใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับรูปร่างตรงนี้เป็นสีทองนะครับแล้วก็ตรงตะแกรงนี้จะเป็นสีเงินนะครับอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องนะครับอย่างแรกนะครับก็มีไมค์นะครับผมแล้วก็มีอันนี้คือเมาส์ไว้จับไมค์นะครับผมมันจะแยกออกมา2ชิ้นอย่างนี้อันนี้ไปหมุนกับตูดนะครับผมก็อย่างแรกนะครับเราก็เอาอันนี้ สวมเข้าไปอย่างนี้เป็นถ้วยนะครับแล้วก็เอาด้านนี้นะครับหมุนเข้าไปที่ตูดอย่างนี้ นี่อย่างนี้ก็คือแต่ทุกคนก็ล็อกให้แน่นนะครับผมวิธีการใช้เมาส์ก็เท่านี้นะครับสำหรับคนที่สงสัยนะครับว่าเมาส์เนี่ยตูดของเขาเนี่ยเขาจะให้มาพอดีกับขาตั้งตัวไหนหรือเปล่านะครับถ้าสมมุติใครเป็นรูใหญ่นะครับก็ไม่ต้องสวมอันนี้นะครับมาครั้งแรกเนี่ยเขาจะให้มาอย่างนี้เลยสวมมาแต่เขาจะบิดสุดนะครับอันนี้ผมก็บิดไว้ใช้เหรียญไขออกมาได้นะครับสำหรับใครที่ตัวน็อตของแท่นยึดเนี่ยหัวใหญ่ก็ถอดถ้าใครรูเล็กเขาก็มีแปรงให้นะครับเป็นแปรงของเมาส์มันนะครับก็หมุนเข้าไปนี่หมุนเข้าไปนี่ก็จะเป็นรูเล็กอย่างนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นสาย USB นะครับลืมบอกไปเลยว่าตัวนี้เป็นไมค์ USB ด้วยนะครับเสียบปุ๊บใช้งานได้เลยไม่ต้องลง driver อะไรเลยนะครับผมการที่เราใช้งานเนี่ยของไมค์ตัวนี้ก็อย่าลืมหันหน้าไมค์ก็คือโลโก้หรือว่ารุ่นสัญลักษณ์ของเราเนี่ยหันเข้าหาตัวเองนะครับคือการหันหน้าไมค์เข้าตัวเองนะครับอย่าหันผิดฝั่งนะครับระวังไมค์จะเสียงจะผิดเพี้ยนไปนะครับผมต่อไปนะครับที่เขาให้มานะครับก็เป็นคู่มือแล้วก็สติกเกอร์นะครับผม เดี๋ยวมาดูสเปคเจ้าตัวนี้กันนิดนึงนะครับเจ้า C-1U นะครับเป็น Behringer นะครับตัวนี้นะครับเป็นไมค์ USB นะครับ Condenser Microphone นะครับรับเสียงแบบ Cardioid นะครับก็คือรับเสียงด้านหน้าด้านเดียวนั่นเองแต่ว่าด้านหลังนะครับก็รับเหมือนกันแต่ว่าจะได้ยินเบาบางมากๆนะครับผมเป็นไมโครโฟนนะครับบันทึกเสียงแบบ Home Studio นะครับหรือใครจะเอาไป cast เกมเอาไป Live Streaming แล้วก็เอาไปร้องเพลง cover ได้ด้วยนะครับผมเหมาะเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้แถมขาตั้งมาให้ใครอยากได้ขาตั้งก็ต้องซื้อแยกเอานะครับสำหรับการเสียบนะครับใช้ USB ตัวเดียวเลยเส้นเดียวฝั่งหนึ่งเสียบกับตูดไมค์นะครับอีกฝั่งหนึ่งก็เสียบกับ Computer แล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องลงโปรแกรม driver อะไรเพิ่มเติมเลยนะครับถือว่าใช้งานง่ายมากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยคือเป็นรุ่นที่ราคาถูกมากๆนะครับระดับพันกลางๆนะครับผมขนาดไดอะแฟรมของมันนะครับผมก็คือ 0.63 นิ้วหรือ 16 มิลลิเมตรนะครับผมเจ้าตัวนี้และอันนี้นะครับตอบสนองย่านความถี่นะครับ 40 Hz นะครับถึง 20 kHz เลยนะครับผมเจ้าตัวนี้นะครับผมแล้วก็ Max SPL นะครับอยู่ที่ 136 dB หรือ Decibel นั่นเองนะครับผมก็หมดแล้วนะครับสำหรับสเปคเจ้าตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะให้ไปดูนะครับคุณนัทดีดกีตาร์แล้วก็ร้องเพลงไปด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันเลยดีกว่านะครับไปเลย
Forgive me, I'm trying to find my calling, I'm calling at night. I don't mean to be bothered, but have you seen this girl? She's been running through my dreams, and it's driving me crazy, it seems. I'm gonna ask her to marry me.
โอเคครับผมก็ได้ฟังเสียงพี่นัทนะครับ หรือว่าคุณนัทนั่นเองนะครับผมที่ได้มาร้องเพลงหรือกับดีดกีตาร์ให้เราฟังนะครับ และใครนะครับที่สนใจเจ้าตัวนี้นะครับไมค์ Behringer นะครับ C1-U นะครับก็สามารถสแกน QR Code ด้านล่างหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนเนี่ยสามารถไปดูได้ที่ audiocity.co.th นะครับหรือว่าใครอยากมาดูตัวจริงก็สามารถเข้ามาได้ที่สายไหม 85 นะครับเป็นออฟฟิศหลักนะครับอีกสาขาหนึ่งก็คือ CDC นะครับเลียบด่วนรามอินทรานะครับผมถ้าใดนะครับที่ถูกใจคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ